สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง PUG Studio ซึ่งในวันนี้พวกเราก็จะมาสปอยหนังเรื่อง jarhead ภาค 4 ในภาคสุดท้ายหนังก็จะพูดถึง10โทเดฟที่ประจำอยู่หน่วยรบพิเศษที่ปฏิบัติภารกิจให้กับกองทัพสหรัฐไปแล้วมากมายจนใกล้วัยปลดเกษียณเต็มทีแล้วทางกองทัพจึงอยากให้เขาหยุดความระห่ำและมาทำงานนั่งโต๊ะแต่ด้วยความฝังใจในภารกิจหนึ่งที่ตัวคุณนั้นนำทีมเข้าไปช่วยตัวประกันจากแดนข้าศึกแต่เขากลับพลาดท่าจนทำให้ลูกทีมคนหนึ่งและตัวประกันถูกเก็บไปนั่นเลยทำให้จ่าเดฟไม่สามารถวางมือได้ทางกองทัพจึงส่งเขาไปทำภารกิจฝึกรบกับหน่วยของอิสราเอลแต่เรื่องราวมันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่คิดจนทำให้คุณนั้นต้องพิสูจน์ฝีมือตัวเองอีกครั้งหนังได้เกริ่นนำมาที่กฎหมายระเบียบของผู้อยู่อาศัยในอิสราเอลว่ากฎหมายขึ้นแผ่นดินหรืออาริยาคือกฎหมายอิสราเอลที่อนุญาตให้ชาวยิวที่ไม่ได้ถือสัญชาติอิสราเอลและชาวยิวที่เปลี่ยนศาสนาสามารถเป็นพลเมืองของอิสราเอลได้เรื่องราวได้เริ่มขึ้นที่จ่าสิบโทเดฟหัวหน้าหน่วยเอ็มช็อตแห่งกองนาวิกจู่โจมที่2ที่กำลังใกล้ปลดประจำการจากภาคสนามแล้วเขากำลังนั่งโต๊ะรายงานและเล่าเรื่องภารกิจสุดท้ายให้กับผู้บังคับบัญชาการฟังว่าวันที่ 5 มิถุนายน ปี 2008 นั้นเขาได้นำหน่วย 6 นายเข้าทำภารกิจชิงตัวประกันที่โรงงานแห่งหนึ่งทางตะวันตกเฉียงใต้ของอัฟกานิสถานครับซึ่งหน่วยข่าวกรองแจ้งว่าตัวประกันเป็นศาสตราจารย์ของมหาลัยในอเมริกันซึ่งจ่าเดฟก็นำทีมบุกทะลวงฝ่าข้าศึกเข้าไปซึ่งทีมของจ่าเดฟก็แข็งแกร่งและโคตรมีฝีมือจนสามารถจัดการยิงฝ่าไปได้ไม่ยากเย็นนักจนใกล้ถึงที่จับตัวประกันแต่ทว่าทหารฝั่งผู้ก่อการร้ายคนหนึ่งก็รู้ว่าพวกเขาบุกเข้ามาจึงไหวตัวทันและตั้งรับได้จนจ่าสิบตรีพอสันเพื่อนร่วมทีมถูกยิงเต็มๆจนบาดเจ็บสาหัสแต่ทว่าปฏิบัติการครั้งนี้เนี่ยก็ยังคงดำเนินต่อไปแบบดูเดือดแลกกันด้วยเลือดเนื้อจนจ่าเดฟสามารถพยุงเพื่อนและพาตัวศาสตราจารย์ออกมาได้แต่ในระหว่างที่พากันเดินฝ่าดงกระสุนไปใกล้ถึงเฮลิคอปเตอร์นั้นศาสตราจารย์กับพัฒาถูกผู้ก่อการร้ายยิงเข้าเต็มๆจ่าเดฟเลยให้ทีมเสนารักษ์ประเมินอาการและทำการรักษาเบื้องต้นปรากฏว่าศาสตราจารย์และจ่าสิบตรีพอสันนั้นไม่สามารถทนพิษบาดแผลได้และเสียชีวิตลงไปเมื่อจ่าเดฟเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้กับผู้บังคับบัญชาการฟังจบแล้วผู้บัญชาการก็ให้จ่าเดฟเลือกว่าจะหยุดพักหรือทำงานนั่งโต๊ะให้กับกองทัพนะครับในฐานะที่จ่าเดฟมีฝีมือดีและได้รับเหรียญกล้าหาญมากมายสู้ศึกมา18 ปีแล้วทำงานให้หน่วยรบพิเศษมาพอสมควรและอีก5 เดือนจ่าเดฟก็จะได้รับเงินบำนาญหลังเกษียณ20 ปีผู้บังคับบัญชาการเลยอยากให้จ่าเดฟเนี่ยไปนอนตีพุงที่บ้านครับแต่จ่าเดฟที่ยังคงค้างคาใจและมากด้วยอุดมการณ์ในการปกป้องชาติแต่จ่าเดฟก็ยืนยันและสวนกลับว่าเขาจะสู้ต่อไปผู้บังคับบัญชาการจึงยอมรับการตัดสินใจและส่งจ่าเดฟเข้าไปแทรกซึมในอิสราเอลโดยมีเวลาเหลือ5 เดือนก่อนที่เขาจะเกษียณครับและให้ไปทำงานร่วมกับหน่วยคอมมานโดในตอนนั้นข่าวก็รายงานว่าสถานการณ์ในซีเรียเกิดสงครามกลางเมืองมีผู้เสียชีวิตนับแสนคนและมีแนวโน้มที่ผู้เสียชีวิตและความรุนแรงจะเพิ่มสูงขึ้นจากการที่อิสราเอลและอิหร่านทำสงครามกันตัดภาพมาที่ไอรัฐอิสราเอลแจ็คสันผู้พันที่กำลังลาพักผ่อนอยู่กับภรรยานั้นเขาก็ถูกกองทัพโทรเรียกตัวด่วนครับว่าเกิดสถานการณ์ดุเดือดขึ้นและได้ส่งเฮลิคอปเตอร์มารับแล้วที่ไอรัฐให้พร้อมออกทันทีในอีก1 ชั่วโมงครึ่งนั่นเลยทำให้แจ็คสันจำเป็นต้องไปโดยไม่สามารถปฏิเสธได้เมื่อลำลาภรรยาเสร็จเขาก็รีบไปที่จุดนัดพบเพื่อเริ่มภารกิจทันทีตัดภาพมาที่วอชิงตันดีซีก็มีนักข่าวและสื่อกำลังสัมภาษณ์สวคนหนึ่งครับซึ่งสวคนนี้ก็เป็นพ่อของแจ็คสันด้านแจ็คสันได้โทรด่วนไปหาพ่อเขาเพื่อถามสารทุกข์สุขดิบกันและได้บอกว่าพ่อเนี่ยจะกลายเป็นปู่คนแล้วนะซึ่งมันก็ทำให้พ่อของแจ็คสันเนี่ยโคตรอึ้งและดีใจ จากนั้นแจ็คสันก็ไปถึงจุดนัดพบที่สนามบิน ส่วนทางด้านทีมของเดฟก็ไปถึงจุดนัดพบแล้วเช่นกัน และทีมของเดฟก็ถูกกองทัพสั่งให้ฝึกซ้อมทันที โดยการฝึกนั้นก็ให้ฝึกในสถานที่จริง เรียกได้ว่าจ่าเดฟเนี่ยโคตรชอบเลยนะครับ ส่วนแจ็คสันก็ได้เข้าไปรายงานตัวกับฐานทัพอากาศที่โรงเก็บเครื่องบิน เพื่อเตรียมปฏิบัติภารกิจกับคู่หูของเขา นั่นคือการขับเครื่องบินรบ เมื่อทั้งคู่ตรวจเช็คเครื่องบินเสร็จแล้ว พวกเขาก็เตรียมบินทำภารกิจทันที ตัดภาพมาที่จ่าเดฟเขาก็โทรไปหาเบลล่าลูกสาวของเขา ซึ่งลูกสาวก็ถามว่าพ่อฝึกใกล้จบแล้วหรือยัง เดฟตอบกลับว่าใกล้แล้วพ่ออยู่นี่แค่ 5 เดือน และที่ลืมวันเกิดของลูกไปพ่อจะชดเชยให้ หลังจากที่บอกรักลูกเสร็จแล้ว ทีมของจ่าเดฟก็ขึ้นเฮลิคอปเตอร์โดยชุดพร้อมรบและได้พูดคุยกัน ว่าอยู่ที่นี่ชื่อเรายศตำแหน่งเราไม่มีความหมายแม้แต่น้อย หน้าที่ของเราคือลุยจัดการกับพวกมัน ตัดภาพมาที่ฝั่งของแจ็คสันในเครื่องบินรบ พอบินมาถึงพื้นที่เป้าหมายของข้าศึกแล้ว พวกเขาก็ได้รับมอบหมายให้ทิ้งระเบิดใส่ศัตรูครับ แต่ระหว่างที่กำลังบินถอยกลับไปนั้น พวกเขาก็ถูกศัตรูยิงจรวดติดตาม สุดท้ายทั้งคู่ก็ถูกจรวดยิงใส่เต็มๆ จนเครื่องบินร่วง ในตอนนั้นคู่หูของแจ็คสันเนี่ยก็ไม่ตอบสนองแม้แต่น้อย ทางด้านกองทัพอากาศจึงสั่งให้แจ็คสันที่ยังมีสติอยู่ดีดตัวหนีออกมา และได้ระบุตำแหน่งของแจ็คสันเพื่อให้ทีมเข้าไปช่วย และทำการโทรติดต่อส่งข่าวร้ายให้สวที่เป็นพ่อของแจ็คสันรับรู้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่เมื่อแจ็คสันลงมาถึงพื้นเขาก็โคตรซวยพอบริเวณนี้เขาลงมานั้น เป็นฐานที่มั่นของผู้ก่อการร้าย เมื่อลุกขึ้นได้เขาก็รีบเก็บอุปกรณ์ และบรรจุกระสุนใส่ปืนพกเพื่อเตรียมพร้อม ทันใดนั้นกลุ่มก่อการร้ายอันชาดอนก็ขับรถแห่กันมาเพื่อจับตัวเขา ในตอนนั้นแจ็คสันพยายามพรางตัวหนีไปตามทุ่งทานตะวัน และไล่เก็บพวกอันชาดอนไปทีละคน แต่ทว่าด้วยกำลังที่แตกต่างกัน สุดท้ายแจ็คสันก็พลาดท่าโดนระเบิดและโดนจับตัวไป ตัดภาพมาที่ทางการของรัฐมนตรีกลาโหมครับ เมื่อทราบข่าวจึงมอบหมายให้เนต้าลูเลีย เจ้าหน้าที่หน่วยข่าวกรองของอิสราเอล ที่เชี่ยวชาญในเรื่องปฏิบัติการลับและการต่อต้านก่อการร้าย ด้านเนต้าได้เสนอกับที่ประชุมไปว่า เราต้องส่งหน่วยชิงตัวประกันเข้าไป เรามีเวลาน้อยมากก่อนที่ผู้พันแจ็คสันนั้นจะถูกจับตัวไป และด้วยความที่แจ็คสันเนี่ยเป็นลูกชายของสวในสหรัฐนายพลเบสจึงไม่สามารถอยู่เฉยได้ ถึงแม้ว่าในตอนนี้ทางการอิสราเอลอยากจัดการเองก็ตาม เนื่องจากว่าแจ็คสันในตอนนี้เนี่ยได้เข้าร่วมกฎหมายอาริยา ในการเปลี่ยนสัญชาติเป็นคนอิสราเอลแล้วก็ตาม แต่ทว่าเรื่องนี้เนี่ยมันก็ต้องถึงมือของหน่วยปฏิบัติการสหรัฐในการเข้ามาช่วย ตัดมาทางด้านทีมของจ่าเดฟเมื่อฝึกรบเสร็จก็มีเจ้าหน้าที่ของอิสราเอลเข้ามามอบหมายภารกิจช่วยเหลือให้กับพวกเขา โดยภารกิจที่ว่านั้นก็คือการเข้าไปช่วยผู้พันแจ็คสันครับ ซึ่งงานนี้ก็เป็นการปฏิบัติการร่วมแทรกซึมเข้าและแทรกซึมออกนำทีมโดยเนตาซึ่งเนตาก็เข้ามาทำความรู้จักกับทีมของจ่าเดฟและได้ประชุมเรื่องแผนการกัน ด้านจ่าเดฟเลยถามด้วยความสงสัยว่านี่เป็นการชิงตัวประกันใช่ไหม นักบินอิสราเอลก็เป็นเรื่องของประเทศอิสราเอลสิ เนตาจึงสวนกลับว่าเขาเป็นคนอเมริกัน ซึ่งจ่าเดฟเขาก็เคยฝังใจกับงานชิงตัวประกันนะครับพอเขาเคยสูญเสียลูกทีมไป เลยถามกลับเพื่อความกระจ่างว่าสามารถระบุตำแหน่งหรือสามารถแกะรอยได้ไหม แต่เนตาก็มีเบาะแสแค่นี้ครับ นั่นเลยยิ่งทำให้ทีมของจ่าเดฟไม่มั่นใจและขำออกมา เนื่องจากว่างานนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเสี่ยงโคตรหนักพอต้องบุกเข้าไปในแดนข้าศึกที่มีแต่อันตราย ก่อนจะบอกรายละเอียดภารกิจว่าให้ไปรอที่ชายแดนอิสราเอลแล้วรอข้อมูลต่อไป จากนั้นทีมของจ่าเดฟก็นั่งรถที่เตรียมมา ขับออกไปทำภารกิจที่ได้รับมอบหมายทันที ในขณะที่แจ็คสันกำลังถูกทรมานอยู่นั้นกลุ่มมันชาดอนก็ได้หยิบนาฬิกาข้อมือเขา ที่ด้านหลังของเรือนสลักข้อความของพ่อเอาไว้ราวกับเป็นคนใหญ่คนโต พวกมันเลยขู่ให้บอกความจริงมาว่าพ่อของแกเนี่ยเป็นใครแต่แจ็คสันก็บอกแค่ชื่อเต็มว่าคือโรแนนแจ็คสันเท่านั้นและไม่ได้บอกชื่อยศของพ่อเขาเลยแม้แต่น้อยเพื่อเป็นการยื้อเวลาในการปกปิดข้อมูลที่จะเป็นประโยชน์กับพวกมันแน่นอนว่ามาทำให้ฝั่งอัชดอนเนี่ยโคตรโมโหมากและซัดไปใส่แจ็คสันจนน่วมนะครับตัดมาที่ฝั่งของทีมจ่าเดฟก็กำลังมุ่งมาช่วยในตอนค่ำพวกเขาก็พรางตัวบุกข้ามรั้วชายแดนจนสามารถข้ามไปฝั่งของศัตรูได้จากนั้นทีมของจ่าเดฟและทีมของเนต้าก็จอดรถทิ้งไว้และเดินเท้าฝ่าเข้าไปเพื่อเลี่ยงโดนกับระเบิดที่ศัตรูวางไว้โดยทีมของจ่าเดฟก็จะมีคนคอยตรวจระเบิดตลอดครับส่วนทางด้านพ่อของแจ็คสันตอนนี้ก็ได้เข้าไปเจอกับภรรยาของแจ็คสันและลูกชายเพื่อปลอบใจและมาอยู่เป็นเพื่อนตัดกลับไปที่พวกอันชาดอนตอนนี้มันก็เริ่มหมดความอดทนกับพวกแจ็คสันเต็มทีแล้วพวกมันจึงเล่นหนักขึ้นและได้รู้ว่าแจ็คสันมีภรรยาและลูกที่กำลังรออยู่ครับพวกมันจึงขู่แจ็คสันไปว่าแกเนี่ยจะไม่ได้เจอหน้าครอบครัวแต่แจ็คสันก็ได้พูดกวนประสาทมันกลับไปและท้าให้พวกมันเปิดเผยใบหน้าออกมาซึ่งพวกมันก็เปิดผ้าคลุมออกและสวนกลับไปว่าแกคิดว่าเขาไม่กล้าเปิดหน้าใช่ไหมแกหยั่งเชิงฉันผิดแล้วรัฐบาลของแกล้างสมองคนทั้งโลกให้หันมาเกลียดเราดังนั้นโลกใบนี้เนี่ยต้องถูกจัดระเบียบใหม่ครับจากนั้นพวกอันชดอนก็ลงมือทรมานเค้นถามแจ็คสันต่อครับว่าพ่อของแกเป็นใครเมื่อใกล้ถึงพื้นที่เป้าหมายแล้วฝั่งของจ่าเดฟก็สั่งลูกทีมว่าให้แบ่งกันไปทีมละ3คนก่อนจะเริ่มปฏิบัติการซึ่งทีมหน่วยรบพิเศษที่มี night vision ก็สามารถปฏิบัติภารกิจยามค่ำคืนได้โคตรดีและเดินหาเป้าหมายของพวกเขาอย่างมืออาชีพโดยจะมีทีมของเนตาคอย support สองกล้องสองทางไกลคอยมอนิเตอร์เพื่อบอกตำแหน่งของข้าศึกครับจนทีมของจ่าเดฟสามารถบุกเข้ามาในตัวอาคารที่เป็นฐานที่มั่นของพวกข้าศึกได้ซึ่งตัวอาคารที่ว่าเนี่ยมันก็โคตรซับซ้อนเมื่อเจอศัตรูทีมของจ่าเดฟก็สามารถจัดการกับพวกมันลงไปได้อย่างแม่นยำในความมืดจากนั้นจ่าเดฟก็สั่งให้ชันบีหนึ่งในลูกทีมที่สามารถพูดภาษาอาหรับิกได้ทำการเค้นถามศัตรูที่บาดเจ็บว่านักบินอิสราเอลอยู่ไหนแต่มันก็ไม่ยอมปริปากเลยแม้แต่น้อยพวกเขาเลยเก็บมันและมุ่งหน้าต่อไปโดยทีม 17 ที่มีชันบีโบเดสกี้และเนเดอร์ทีมย่าของจ่าเดฟก็เดินนำหาไปก่อนจนเจอกับแจ็คสันที่นั่งหมดสติอยู่ในห้องหนึ่งพวกเขาเลยรีบแจ้งกับกองบัญชาการที่ดูมอนิเตอร์อยู่ทันทีครับซึ่งเนตาและกองบัญชาการก็ได้บอกให้ทีม 17 เนี่ยยืนยันตัวแจ็คสันด้วยเนื่องจากตัวของแจ็คสันนั้นกำลังนั่งก้มหน้าอยู่ครับแต่ในตอนที่เดินเข้าไปใกล้เพื่อยืนยันตัวตนชายที่อยู่ตรงหน้าที่คิดว่าเป็นแจ็คสันนั้นก็ได้กดระเบิดพลีชีพซึ่งจากแรงระเบิดที่เกิดขึ้นก็มีแค่ชันบีที่รอดชีวิตแต่ทว่าเขาเนี่ยก็ได้รับบาดเจ็บครับแต่เมื่อทีม 18 ของจ่าเดฟบุกเข้าไปก็พบว่าโบเดสกี้และเนเดอร์นั้นได้เสียชีวิตไปแล้วซึ่งมันก็เป็นกับดักที่พวกอันชดอนวางไว้เนต้าจึงสั่งให้พวกจ่าเดฟออกมาทันทีซึ่งจ่าเดฟและทีมก็ได้แบกร่างหน่วยรบพิเศษที่เสียชีวิตออกมาด้วยซึ่งทางด้านเบสและผู้บังคับบัญชาการต่างๆของกลาโหมนั้นรวมไปถึงหน่วยงานของอิสราเอลที่เฝ้าดูมอนิเตอร์อยู่ก็โคตรหัวเสียมากก่อนจะสั่งไว้ให้ทำภารกิจต่อไปตัดกลับมาที่ทีมของจ่าเดฟเมื่อสามารถออกจากอาคารได้แล้วพวกเขาก็เจอกับศัตรูที่โคตรเยอะที่ดักรอและได้กระหน่ำยิงเข้ามาใส่ไม่ยั้งจนเบเนเดตตี้ลูกทีมคนสนิทของจ่าเดฟถูกยิงเสียชีวิตในตอนที่กำลังยิงปะทะกันนั้นทีมของเนต้าก็ได้บุกเข้ามาช่วยทีมของจ่าเดฟและทีมของเนต้านั้นก็สามารถฝ่าพวกนั้นออกมาได้แต่ก็ทำได้แค่ออกมาตั้งหลักเท่านั้นเนื่องจากพวกเขายังไม่ได้ตัวของแจ็คสันครับตัดไปด้านสวพ่อของแจ็คสันและภรรยาของแจ็คสันตอนนี้เมื่อรู้ว่ายังไม่สามารถนำตัวลูกชายออกมาได้ พวกเขาก็วิตกและโคตรเครียดมากกว่าเดิม ส่วนทางด้านพวกอันชาดอน พวกมันก็ย้ายตัวของแจ็คสันและทำการทรมานอย่างต่อเนื่อง เพื่อจะพาตัวของแจ็คสันไปหาเจ้านายใหญ่ของมันในรุ่งเช้าวันต่อไปตัดมาที่ทีมของจ่าเดฟ เนต้าก็พาทุกคนมาที่บ้านหลังหนึ่ง โดยหญิงสาวในบ้านหลังนี้เนี่ยก็ทำงานเป็นนกต่อให้กับทีมของเนต้าครับ และเธออาจจะรู้เบาะแสที่ซ่อนตัวของแจ็คสันก็เป็นได้ แต่ทว่าสาวนกต่อของเนต้านั้นก็ดูจะเล่นตัวและไม่ยอมปริปากครับจ่าเดฟที่โมโหเลยใช้ปืนขู่ไป แต่สาวนกต่อคนนี้เนี่ยก็ไม่ได้เกรงกลัวเลยแม้แต่น้อย แถมชักปืนขึ้นมาขู่กลับไปเช่นกัน เนต้าจึงยื่นเงินก้อนหนึ่งให้กับสาวนกต่อคนนั้น จนเธอยอมบอกว่านักบินคนนั้นถูกส่งตัวไปที่เบรุต พวกอันชาดอนจะเอาตัวของนักบินคนนั้นไปส่งให้กับเลขาธิการใหญ่ในฐานะเครื่องต่อรองครับ เมื่อทีมปฏิบัติการได้เบาะแสเพิ่มขึ้น พวกเขาก็ลุยต่อครับตัดกลับไปที่แจ็คสันตอนนี้ก็ถูกพวกอันชาดอนคุมตัวขึ้นรถขับออกไป ส่วนทางด้านทีมของจ่าเดฟและทีมของเนต้านั้นก็มาดักรออยู่บนเนินเขาใกล้กับถนนใหญ่ที่จะมุ่งหน้าไปที่เบรุตด้านเนต้าได้แจ้งกับทุกคนว่ากองบัญชาการรายงานจากดาวเทียมมาว่ากลุ่มอันชาดอนที่พาตัวแจ็คสันไปนั้นมีกองกำลังติดตามอยู่ทั้งหมด7คัน ซึ่งมีปืนใหญ่ต่อต้านอากาศยานติดอยู่บนรถด้วย ซึ่งตัวประกันเนี่ยอาจจะอยู่ในรถคันที่3กับคันที่5นะครับด้านจ่าเดฟที่ได้ฟังเขาก็โคตรโมโหมากที่ข้อมูลไม่แม่นยำ 100% แต่ทีมของจ่าเดฟก็ standby เตรียมพร้อมและเมื่อผู้ก่อการร้ายขับมาถึงแล้วทีมของจ่าเดฟก็ได้ขับรถฝ่าเข้าไปสกัดไว้โดยมีรถของทีมเนต้าคอยยิงจรวดเล็กสนับสนุนครับเมื่อขบวนรถของอันชาดอนแตกแล้วพวกข้าศึกก็กระโดดลงมาจากรถและใส่กระสุนมาใส่ไม่ยั้งแต่ทีมของจ่าเดฟก็เร่งยิงแบบใจเย็นเพื่อไล่เก็บทีละคนพร้อมตะโกนบอกให้ลูกทีมยิงคุ้มกันให้เขาด้วยพอตัวคนนั้นจะเข้าไปให้ใกล้ที่สุดครับระหว่างที่ปะทะกันนั้นกลุ่มอันชาดอนก็ถูกหน่วยรบพิเศษจัดการตายไปหลายคนสุดท้ายแล้วทีมหน่วยรบพิเศษก็สามารถจัดการถล่มอันชาดอนจนตายเรียบได้สำเร็จแต่ปรากฏว่าพวกเขาก็ไม่เจอตัวประกันซะงั้นในตอนที่ทุกคนกำลังเซ็งจ่าเดฟก็ได้ยินเสียงคนร้องมาจากกล่องลังเหล็กท้ายกระบะครับจึงรีบเข้าไปดูและเจอกับแจ็คสันที่อยู่ข้างในนั้นด้วยสภาพที่สะบักสะบอมและถูกมัดมือปิดปากเอาไว้จ่าเดฟเลยรีบพยุงตัวแจ็คสันขึ้นมาพร้อมนำกล้องถ่ายรายงานสดไปให้กองบัญชาการดูว่าเจอตัวแจ็คสันแล้วและได้บอกให้แจ็คสันเนี่ยบอกรหัสประจำตัวเพื่อยืนยันตัวตนซึ่งทางกองบัญชาการก็ต่างดีใจเมื่อรู้ว่านี่คือแจ็คสันตัวจริงและนั่นก็ทำให้ทีมปฏิบัติการเนี่ยทำภารกิจได้สำเร็จนะครับจากนั้นทีมของจ่าเดฟก็เคลียร์พื้นที่เพื่อจบงานและกลับบ้านในตอนที่จ่าเดฟกำลังเดินพยุงตัวเลเซอร์ลูกทีมกลับไปที่รถทันใดนั้นก็มีเสียงปืนดังขึ้นยิงเข้ามาใส่ขาของจ่าเดฟไปหนึ่งนัดจนทั้งคู่ล้มลงและในตอนที่พวกอันชาดอนกำลังจะเหนี่ยวไกซ้ำทีมของจ่าเดฟก็พยายามยิงคุ้มกันให้กับเขาแต่ก็ไม่ทันการเพราะข้าศึกได้ยิงซ้ำไปใส่ตัวจ่าเดฟอีกหนึ่งนัดจนทำให้ตอนนี้จ่าเดฟอาการโคตรสาหัสมากด้านพวกของจ่าเดฟและเนต้าเลยกระหน่ำยิงไปใส่ข้าศึกที่ซ่อนตัวจนสามารถพาตัวจ่าเดฟขึ้นรถและขับหนีออกไปได้เหลือเพียงแค่ข้าศึกคนนั้นที่ยืนดูอย่างโคตรแค้นใจตัดภาพมาที่สวที่เป็นพ่อของแจ็คสันตอนนี้และภรรยาของแจ็คสันก็ดีใจมากที่แจ็คสันรอดชีวิตกลับมาได้เมื่อจบภารกิจโลงศพก็ถูกตั้งไว้เป็นการสดุดีความกล้าของหน่วยรบพิเศษที่เสียสละชีวิตและได้ถูกประดับธงของอิสราเอลและอเมริกันจากนั้นแจ็คสันก็เดินเข้ามากล่าวขอบคุณกับเลเซอร์ลูกทีมของจ่าเดฟที่รอดชีวิตเลเซอร์เลยตอบกลับแจ็คสันไปว่าไม่ต้องขอบคุณเขาหรอกให้ขอบคุณพวกเขาเถอะแล้วทั้งคู่ก็มองไปที่โลงศพที่ตั้งอยู่ข้างหน้าจากนั้นพิธีศพก็ถูกจัดขึ้นโดยมีเหล่าลูกทีมมายืนสดุดีฝังศพด้วยความเคารพท่ามกลางสายฝนที่ตกลงมา ส่วนทางด้านจ่าเดฟก็ได้เขียนจดหมายบอกลูกสาวพร้อมบรรยายว่าเบลล่าพ่อผิดสัญญาบ่อย และพลาดโอกาสอยู่เคียงข้างหนู เรื่องนี้พ่อขอโทษด้วย พ่อขออวยพรวันเกิดหนูด้วยข้อเดียว และขอให้ตัวของหนูนั้นดูแลแม่ด้วยความรักและเคารพตัวของหนูไม่เคยเลือนหายไปจากใจของพ่อเลย และพ่อจะกลับไปชดเชยวันเกิดหนูทุกปีที่พ่อพลาดไปด้วยรักจากพ่อและหนังก็จบลง ซึ่งพวกเราก็เดินทางมาถึงภาคสุดท้ายของ jarhead กันแล้วนะครับ ซึ่ง jarhead ในภาค 4 ก็ได้รับคะแนนจาก IMDb ไป 5.6 คะแนน และได้รับคะแนนจาก Rotten Tomatoes ไปอีก 25%สำหรับคนไหนที่ต้องการรับชม4ภาคติดแบบจุใจ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามรอไว้ได้เลยนะครับ ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมและฟังการสปอยจนจบ และเจอกับพวกเรา PUG Studio ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ